สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LANCELOT วันนี้เราจะมาพูดถึงหนึ่งในเกมที่ทั้งอบอุ่นและเศร้าไปพร้อมกัน เกมที่พูดถึงความฝัน หน้าที่ และอิสรภาพของมนุษย์ เกมที่ชื่อว่า Hazel Sky จาก Coffee Addict Studio และ Neon Doctrine บน Nintendo Switch เรื่องราวของ Hazel Sky เริ่มต้นบนเกาะแห่งหนึ่งที่รายล้อมด้วยท้องฟ้าและทะเล ที่นั่นคือสถานที่สำหรับการทดสอบของวิศวกร ใครก็ตามที่อยากเป็นวิศวกรของเมืองกีเดียนต้องผ่านมันให้ได้ ถ้าสำเร็จพวกเขาจะได้กลับบ้านอย่างมีเกียรติ
That's. That's Paul.
แต่ถ้าล้มเหลวจะถูกเนรเทศตลอดกาล
Take care, son.
เราได้รับบทเป็นเชนเคซี่ เด็กหนุ่มจากเมืองกีเดียนที่ถูกส่งมาทดสอบบนเกาะนี้ พ่อของเขาเคยเป็นวิศวกรมาก่อน แต่กลับถูกตราหน้าว่าเป็นคนทรยศทำให้เชนต้องพิสูจน์ตัวเองเพื่อกู้ชื่อเสียงของตระกูล ที่เกาะแห่งนี้ไม่มีใครอยู่เลย มีแต่ซากเครื่องจักรพังๆ สะพานหัก และเครื่องบินที่เสีย ภารกิจของเขาคือซ่อมเครื่องบินให้กลับมาบินได้ แล้วนำมันกลับไปยังกีเดียน
Someone, pick up. Hey, someone there? There is a mobile radio.
Someone there?
ระหว่างการเดินทางเชนได้ยินเสียงของหญิงสาวคนหนึ่งผ่าน
What?
Nothing.
วิทยุ เธอชื่อเอริน เอรินเป็นผู้เข้าสอบอีกคนจาก เกาะอื่น
What do you mean?
และทั้งคู่เริ่มพูดคุยกันทุกคืน จากคนแปลกหน้ากลายเป็นเพื่อน
Have you heard about all the stuff that are here?
จากเพื่อนกลายเป็นคนที่เข้าใจกันมากที่สุด
I know, I know.
ทั้งคู่ต่างตั้งคำถามกับเมืองกีเดียนว่าทำไมโลกถึงแบ่งคนออกเป็น วิศวกรกับศิลปินทำไมคนที่สร้างสรรค์ศิลปะถึงถูกมองว่าเป็นภัย เมื่อเชนค่อยๆสำรวจเกาะไปเรื่อยๆเขาพบหลักฐานมากมายว่า ผู้เข้าสอบหลายคนไม่เคยกลับบ้าน มีคนที่พยายามหนี มีคนที่เลือกที่จะไม่กลับไปยังกีเดียน และมีคนที่ถูกลงโทษเพราะไม่ยอมทำตามระบบของเมือง เอรินเองก็เริ่มพูดถึงแผนที่จะหนีไปด้วยกัน เชนเริ่มสับสน เขาควรทำตามหน้าที่ที่สังคมมอบให้ หรือทำตามเสียงของหัวใจตัวเอง เมื่อเครื่องบินของเชนถูกซ่อมเสร็จ เขามีสองทางเลือก หนึ่ง. บินกลับไปยังเมืองกีเดียนเพื่อเป็นวิศวกรอย่างที่ฝันไว้ หรือ สอง. ปล่อยทุกอย่างไว้
Aaron said to plant the tree by the shore.
แล้วหนี ไปกับเอรินเพื่อใช้ชีวิตอย่างอิสระ
I dug a hole
ตอนจบของเกมจะเปลี่ยนไปตามการตัดสินใจของเรา แต่ไม่ว่าจะเลือกทางไหน Hazel Sky ก็จะทิ้งคำถามไว้กับเราว่า คุณยังคงทำตามความฝันของตัวเองอยู่ไหม ถ้าระบบบอกว่ามันผิด Hazel Sky ไม่ใช่เกมที่เน้นแอคชั่นหรือความยาก มันคือเกมที่ให้เรานั่งฟัง ลองคิดและซึมซับอารมณ์ของตัวละคร เป็นเรื่องราวของความฝัน ความผิดพลาด และความกล้าที่จะเลือกทางของตัวเอง ใครที่ชอบเกมแนวเล่าเรื่อง บรรยากาศอบอุ่นปนเหงาเหงาๆแบบ Firewatch หรือ Journey เกมนี้ไม่ควรพลาดเลยครับ อย่าลืมกดไลค์ กด sub และคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ ว่าคุณเลือกตอนจบไหนใน Hazel Sky แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ